สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ แหม เปลี่ยนเร็วจริงๆเลยเดือนนี้ทรงผมผมก็ต้องเปลี่ยนไปตามทุกเดือนอยู่แล้วเป็นไงครับคิดถึงลุงพีไหมครับวันนี้ไม่มีบวกครับแหม วันพักโอ้โหมันแผลบวันมันแผลบไปนะวันพัก เฮ้ยเป็นยังไงบ้างครับเมื่อครั้งที่แล้วผมพูดเกี่ยวกับเรื่องไถหัวใช่ไหมก็มีคนแชร์ประสบการณ์เยอะแยะเลยก็มีคนแชร์ว่าเฮ้ยผมของผมโดนอาจารย์ฝ่ายปกครองไถอ่ะเฮ้ยเหมือนแปลงนาไร่นาเลยครับบางคนนี่ก็แหว่งมาเลยนะนี่มันน่าจะมีรูปปลากรอบนะครับอร่อยเลยครับเนี่ยประกอบและแน่นอนครับวันเปิดเทอมวันแรกนั้นผมจำได้ไม่ผิดเลยว่าผมปวดท้องในชีวิตของผมเนี่ยคงไม่พ้นเรื่องอะไรเกี่ยวกับ นั่นแหละครับมันเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยครับเวลาที่เราปวดท้องและอยู่ที่โรงเรียนณเวลานั้นต้องการห้องน้ำที่เขาเรียกว่าไม่มีสปายคือคุณรู้ไหมครับตอนที่เข้าห้องน้ำโรงเรียนนี่ผมต้องระแวงอยู่ตลอดเวลาเฮ้ย เฮ้ย รู้จักไหม Eyes everywhere everywhere คือมันจะมีตาอยู่ทุกๆที่ครับยิ่งคนไหนมีเพื่อนอยากรู้อยากเห็นนะเฮ้ยของพีเป็นยังไงบ้างวะอย่านะเว้ยไม่งั้นยิงยิงเข้าตานะมันอันตรายครับถ้าเกิดว่าเราไปปลดปล่อยที่โรงเรียนส่วนใหญ่ผมก็เก็บมาปล่อยไว้ที่บ้านแหละครับแต่แม่ผมบอกว่าอย่าอั้นไว้นานไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนกับบังคับตัวเองมันจะบาปนะลูกก็มีอยู่วันหนึ่งผมก็เลยปล่อยตัวเองไปตามธรรมชาติแหละครับเรียบร้อยครับเออเล่าแล้วนี่แต่ตอนมัธยมต้นผมจำได้ว่าผมเข้าไปปุ๊บนั่นแหละครับ spy everywhere eye everywhere ครับผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆนี่เก่งปีนป่ายมาจากไหนไม่รู้ว่าเป็น เอส อี โอ Auditory Differential หรือเปล่าเคยพวกนี้มันมีความสามารถปีนป่ายแอบดูนะเอ๊ะเอ๊ะทำอะไรอะถ้าเกิดผมกำลังบุ่งปุงอยู่นะป่านนี้ผมเอ๊ะ ป้ายอยากดูบ้างใช่ไหมอยากดูบ้างป้ายชีวิตวัยเรียนครับเปิดเทอมต้องต้องเจออะไรแบบนี้แหละครับปวดท้องคุณผู้ชมครับหลังจากเปิดเทอมวันแรกแล้วกลับมาจากโรงเรียนพอถึงบ้านผมก็อยากจะผ่อนคลายตอนนั้นสมัยเด็กๆเนี่ยผมอยู่คอนโดแล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะไงก็อย่างที่รู้ว่าเด็กๆเขาไม่มีอะไรทำเขาก็หาอะไรเล่นตามภาษาเด็กๆอ่ะก็จินตนาการว่าตัวเองรบอยู่หรือว่ายังไงอะไรประมาณเนี้ยพอนึกแล้วก็นึกถึงตอนนั้นนะทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าจำลองสถานการณ์แล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดผมเล่นกับเด็กๆจะเป็นยังไง
มันบุกมา มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมว่ามันบุกมาแล้วเฮ้ยไปดูซิว่ามันมากี่คน ไปดูเฮ้ย
มามาทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่อ่าห้าหกเจ็ดโอ้โหดูโอ้โหจ้างห้าสิบเล่นพัน
เป็นยังไงบ้าง
เออพวกมันแหละ
มา เล่นเป็นเด็กไปได้ไปหาอะไรทำที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ไปเฮ้ย
ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะใช่ใช่
รู้ละ
เฮ้ยตกใจ
มันมีอยู่เกมเกมหนึ่งที่อยู่บนโทรศัพท์
เกมอะไร
นั่นก็คือนึกแป๊บนึกแป๊บ
มองก่อน
เออเกมนั้นก็คือ Mobile Legends ซึ่งเป็นเกมที่เล่นบนโทรศัพท์เล่นกันได้ห้าคนไม่โดนลงพีว่าด้วย ห้าวีห้า MOBA on Mobile นี่เป็นใครก็ได้
แล้วหนูเป็นเป็นตัวอะไรได้บ้างอะ
จะเป็นผู้หญิงก็ได้แล้วผมเป็นผู้ชายได้ปะครับเอาก็เป็นผู้ชายได้ไง
แล้ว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 เล่นอะไรได้บ้างอะ
มันมีหลายตัวลองไปโหลดมาดูนี่เห็นไหมตัวแบบนี้
หนูเล่นหนูเล่น
ตัวนี้
หนูเล่นหนูเล่น
นี่เล่นทุกตัวเลยนะเนี่ย
ตัวแบบนี้เดี๋ยวลุงพีเล่นเอง <laughs> ยุคของเกม MOBA ที่อยู่ในมือถือได้มาถึงแล้ว
ตัวนี้มีใครเล่นไหมคะมีไหมคะมีไหม
มีครับผมครับอ่าย่าเฮ้ อ่ามาสิ มาร่วมสนามรบกัน โดยไม่มีใครว่า Mobile Legends เฮ้ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวลุงเลยอย่าลืมไปโหลด Mobile Legends มีทั้ง Android และก็ iOS เข้าใจไหม
เอออย่างนี้สิอย่างนี้สิเอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับแล้วก็บวก บวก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 ไม่ชอบลบไม่ชอบบวกไม่ชอบหารแต่ชอบคืนเอาเลยเอาเลยเอาเลยกดว่า อ้าวแอขอโทษทีครับเพลินไปหน่อยก็อย่างที่เห็นแหละครับเกมที่ผมเล่นอยู่นั่นคือ Mobile Legends สามารถโหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android ก็ add กันมาได้ครับลุงพีรับหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่รู้นะคน add มาเยอะมาก ก็นั่นแหละครับชีวิตวัยเด็กก็ประมาณนั้นแหละครับก็ขอบคุณเด็กทุกคนนะที่มาสตูดิโอของลุงพีนะครับแล้วก็มาถ่ายทำนะฮะแต่ละคนนี่มีความสามารถในการแสดงมากเลยโดยเฉพาะน้องที่ทำถุงมือให้ไม่รู้กระชากจนเสื้อขาดแล้วมั้งนั่นโอเคดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงแฟร์เดี๋ยวเราจะอ่านคำถามเอ้ยอ่านคำตอบที่คุณผู้ชมตอบมานะครับซึ่งคำถามที่ผมถามเมื่อ part ที่แล้วเอ้ย part ที่แล้วซึ่งคำถามที่ผมถามเมื่อตอนที่แล้วนั่นก็คือถ้าเกิดรู้ตัวว่าสายคุณจะทำอะไรประมาณนั้นแหละอ่ะน้องคนแรกเขาตอบว่าจากน้องเอโลเอโลทำใจครับแล้วก็ขอโทษคนที่รอเพราะโดนด่าแน่นอนก็เรื่องจริงครับเราต้องยอมรับและซื่อสัตย์นะครับเวลาเราทำอะไรผิดก็ต้องยอมรับครับอ่ะคนต่อไปจากน้อง Black Dog ครับก็โทรไปบอกคนที่นัดเอาไว้ว่าอาจจะไปไม่ทันเพราะถ้าเป็นงานด่วนเป็นเขาจะได้ไม่ต้องรอเราค่ะอืมประท้วงอะไรเนี่ยประท้วงซีรีส์ไหมครับ <laughs> คุณครับผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมจะอัพลงผ่าน Twitch นะไอ้ ผมไม่อยากพูดแต่ร้องไห้คำถามต่อไปคำถามต่อไปคนต่อไปฮะจากน้องธารทิพย์บัวจูมหนูจะกล่าวคำขอโทษค่ะและก็จะบอกสาเหตุที่เรามาสายเพราะเราทุกคนต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงมาสายค่ะก็อย่าลืมนั่นแหละครับซื่อสัตย์แล้วก็ยอมรับครับไม่ใช่อ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้เออเนี่ยเขาตามแล้วเนี่ยลุงพีพร้อมส่งตอนไหนก็บอกนะ ไม่ใช่อ้างนะนี่ผมรู้สึกไงเนี่ยผมรู้สึกแย่นะช่วยช่วยกันหน่อยใครมีเวลาว่างก็ส่งให้น้องเขาหน่อยน้องเขารอแล้วไม่ต้องพูดถึงใครแล้วลงลินจ่าฝูงเนี่ย ทุกวันนี้นี่รอแล้วเนี่ยจนเขาน้องเขาเก็บตังค์ซื้อการ์ดจอแล้วเนี่ยบอกแล้วว่าให้ให้มารับแล้วน้องผู้โชคดีที่ผ่านมาก็ถ้าเกิดแวะมาได้ก็เอ่อมาสตูดิโอนะครับมาเอาเสื้อที่สตูดิโอนะถือว่ามาเจอลุงพีด้วยไปในตัวหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วโอเคครับทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงพอดีมีเด็กทำให้มีของถือว่าเป็นรุ่น beta แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เอ่ออนาคตมีคนซื้อมาให้ก็จะเปลี่ยนตัวครับอ่ามาแล้วแป๊ะ ดี
อะไรฮะ
อันนี้มันชื่อขาว
ใช่ครับผมชื่อขาวยินดีที่รู้จักครับ
นี่อ่ะไหนบอกช่วงแฟกที่แฟกมาจากอะไร
แฟกมาจาก Frequently Asked Question ครับผม
เหรอ
ใช่ครับ
อืมโอเคอ่ะแล้วไงต่อ
เป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดครับ
อืมแล้วไงต่อ
ถามมาสิครับคำถามว่าอะไรบ้างคำถามแรกเขาถามว่าลุงพีเคยร้องเพลงต่อหน้าเพื่อนไหม
เคยวิชาภาษาอังกฤษผมจำได้เลยผมร้องเพลงอะไรนะ Just so you know this feeling taking control of me
คุณน่าจะไปรายการ I Can See Your Voice นะ
ที่ไปที่ร้องเพลงเพราะใช่ไหม
เพราะอะไรถึงร้องห่วยแบบนี้
เอาลืมลืมขยับปากชินไงภาคภาคเกมจนชินไม่ต้องต้องขยับมือ <coughs> คำถามต่อไปก็ถามว่าเห็นบอกว่าลุงพีจะแจกเกม Overwatch Watch ซึ่งลุงพีจะเอาลงถามต่อไปซึ่งลุงพีจะจัดกิจกรรมอ่า Build Battle ใน Garry Mod ครับสำหรับใครที่มี Garry Mod นะครับแล้วก็อยากได้ Overwatch คือมี Garry Mod แต่ไม่มี Overwatch นะก็จะจัด Build Battle ซึ่งก็การถ่ายทอดสดการแข่งขันนั้นก็สามารถติดตามดูได้ที่ garena dot live slash LeePungg นะครับใครจะตรงการนะก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดยังไงก็ติดตามได้ที่แฟนเพจลุงพีตามด้านล่างนะครับเพื่อแจ้งรายละเอียดเกี่ยวเกี่ยวกับการแข่งมันเองคำถามต่อไปคำถามต่อไปก็ถามว่าทำไมหาใน Twitter ไม่เจอ Twitter เหรอ No ครับทวีตครับไม่ใช่ Twitter ครับ ก็ตามเนี้ยลิงก์เนี่ยแหละครับลองคลิกเข้าไปดูครับนะจ๊ะเอาละ เราเข้าสู่ช่วงผมท้าคุณทำหรือเราท้าคุณทำดูเหมือนว่าจะมีเด็กขี้เกียจไม่ส่งมาหรือว่าไม่มีเวลาว่างผมเข้าใจว่าเปิดเทอมการบ้านมันเยอะเวลาถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ลุงพีมันไม่ค่อยจะมีก็ไม่เป็นไรผมก็จะยืดเวลาเอ่อเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะก็จะรอจะรออืมจะรอก็นั่นก็คือท้าให้คุณผู้ชมออกแบบท่าออกกำลังกายแล้วก็สอนเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะเข้าใจไหมเอออาจจะทำให้ดูก็ได้โอเค today we will um, show you how to exercise with um, uh, my hand up down up down เงี้ยมันยากตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ up down up down เออมันนี่ เอาแบบสำเนียงแบบเป๊ะๆเลยก็ได้นะ Okay, we will show you how to exercise with uh, your hand. So this is up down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  นะจ๊ะ ส่งกันมาที่แฟนเพจลุงพีนะครับ หรือว่าใครอยากจะมาเยี่ยมลุงพีที่สตูดิโอก็เยี่ยมได้ก็ไปไปไปดูเพจเนี่ยแหละครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคำถามวันนี้ถามว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรผิดที่โรงเรียนคุณจะบอกคุณครูหรือไม่ หรือจะเก็บไว้เป็นความลับจนกว่าจะเรียนจบ แล้วก็บอกคุณครูทีหลัง หรือว่าจะไปบอกคำถามยาวไปไหมเอาว่าคนตัดต่อตีสรุปสั้นๆแล้วกัน <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ ส่วนใครที่อยากจะลองโหลด Mobile Legends มาลองเล่นก็เนี่ยฮะลุงพีจะแปะลิงก์ไว้เล่นเอ้ยอ่ะก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองโหลดเล่นดูได้ครับสำหรับเกม Mobile Legends โอเคสำหรับวันนี้ผมและขาวคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่นะครับต่อไปกับรายการผีทอล์กจะมาทุกวันจันทร์เอ้ยวันศุกร์เวลาสามโมงครึ่งนั่นแหละครับ อะไรขาว
เปล่าครับ
เออเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบใหม่ครับอย่าลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยนะครับผม
แล้วอย่าลืมไปบอกพ่อแม่ว่าลุงพีได้ภาษาอังกฤษมาจากเกม เย่เอ๊ะเอ๊ะ
บ๊ายบายครับ อืม